อ่ะเห็นเห็นเป็นเลขอะไรกันน่ะ
เออ
ไม่มีไม่เห็น
นะเห็นไหมอ่ามาเห็นไหม
ตรงห่างก็แปดแปดอะไรเลย
ไหนอะ
ก็
ก็เห็นเป็นเก้าสอง
เออก็แล้วแต่จะเห็น
อืม
สอง เจ็ดสองพี่
อะไรอะ
เออต้องห่าง
เนี่ย
เจ็ดสอง
เออต้องห่างอ่ะ
อ่า
มันก็เป็นหนึ่งสองอ่ะน่ะ
อ่า
เออ
เนาะ
อืมแล้วแต่โชค
เออแล้วแต่โชคเองแล้วโหสวยมากเนาะสวยเนี่ย
นี่นี่เห็นดีนะเนี่ยเนาะ
ที่แขนขวาแต่นี่นี่แขนขวา
อ่ะดูดูกันไกลๆเห็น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 เป็นรูปอะไรฮะเออดูน่ะ
ไอ้นี่ดูแล้วว่าแล้วบางคนก็เห็นเลข
เออ
อืม
ห้าหนึ่ง บางคนก็ว่าเจ็ดสองอะไร
เห็นอะไรนะอะไร
ดูนี่อ่าน เล็ก
ให้บอกหวานของมาหน่อยเท่
เอามาดูเต้มาดูเต้
แค่นะ
หวานของมาหน่อยเขาเขาเรื่องขาว
ไม่เคยเห็นมั้ย
เป็นเห็นปลาไหลตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ เคยเห็นบ้างไหม
ไม่เคยเห็นอ่ะ
แล้วตัวนี้มันมีลักษณะแปลกกับปลาไหลทั่วไปยังไงครับ มันมีสียังไงอะ
ปลาไหลก็สีดำๆอย่างนี้มันสีทองอ่ะนะ
อืม อืมแล้วเห็นตัวเลขอะไรไหม
ตัวแดงคำคำเลย
อืม
มาดูเต้มาดู
เกียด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 นะ
นานแล้วเนาะ
โอ้ นี่สวยจริงอ่ะนู่นน่ะนี่ลูกคนสวยจะแท้
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่
อืมแล้ว
ถ้าสองจากแปด
ยตัวเลข
อืม
ทิพย์เลยเคยเห็น
อะเนี่ย
เห็นเห็นเลขอะไรนะ
เปล่า
ฮะ
ปลาไหลแบบเนี้ยเคยเห็นไหม
สามหก
ไม่เคยเห็นอ่ะ
เออ
อืม
เอ้ย
สวยไหม
แล้วขยายแล้วนั่นอย่างนั้นที่สวย
เรียกว่าปลาไหลเผือกปลาไหลเผือกยังไม่รู้เอ๊ะมันเป็นปลา
เอ
เคย
อะไร
ไหลสีทอง
เห็นก็ได้โทอทัศน์มันขาว
ท้อง
อันนั้นน่ะมามาดูใกล้ๆเออนั่นแหละ
อ่าวนไปดูนั่นนั่น
บางคนก็เห็นห้าหนึ่ง
อืม ไม่เห็นเป็นเลขอะไรมาดูมาดูใกล้ๆเลยเออเห็นเลขอะไรเลขอะไรเห็นเลขอะไร
ต้องห่างอะไรอีตับมันบอกว่าแน่นอนเลยบอกเนี่ย
ต้องห่าง ต้องห่างแปดเจ็ดที่เห็นนะเออแล้วแต่สายตาแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เห็น
เออ
เออนั่นสีอะไรน่ะ สีหนึ่ง
เออแล้วแต่คนจะเห็นนะเนาะตรงนี้เออ
เออ เนาะ
ว่ะ
ครับ
อะไร
อืม
เจ็ดสองว่ะ
แปดเจ็ดสองอ่านาเลขเห็นเป็นเลขอะไรนะเลขอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นเลย
เนี่ยเนี่ยแต่โอ้โหแต่สวยสวยมากนะคะ ตรงนี้อ่ะเนาะ
เนี่ย
สวยใช่ไหมเออ
แบบไม้ด่างเนี่ยเนาะ
นี่มันสวยนะจริงๆโอ้
อืม
กล้วยด่าง
อืม
กล้วยด่าง
แล้วปากมันก็สวยสวยนะ
อืม
ไม่เหมือนปลาไหลเราอะ
อืม
ปลาไหลเราปากมันแหลมเนาะปลาไหลดินนะนี่ปากมันดูแล้วต้องสวย
นี่ปากกลมๆเนี่ย
เคยครับ
จะแท้
ขาวอะ
ไม่เขาทำทำบ่อยพ่อเจอเจอบ่อย
เคยเห็นก็สีอะไรอ่ะ
สีทองอย่างนี้แหละครับ
เรา
แต่มันจะไม่มีดอกอย่างนี้ กล้วยเขาสวยนะครับ
อืม
อืม
เจ้ามันขายกล้วยต้นละสองแสนละสามแสนนะจริงวะ
กล้วยสามเองใจหนี่ใช้สินเอง
ดูหลังมันสวยดีนะ
ครับ
ลวดลายสวยดี
มันมีเจ้า